สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของโรงเรียนบ้านรางอีเม้ยและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ การเรียนการสอนในช่วงนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนอยู่ที่บ้าน ก็ต้องขอบคุณผู้ปกครองนะคะที่ ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยครูนะคะคอยดูแลเด็กๆในช่วงการเรียนการสอนที่ผ่านมาตลอดเวลา1 เดือนนะคะ ในช่วงนี้สถานการณ์ก็ยังคงไม่ดีขึ้นนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างวิกฤตนะคะการเรียนการสอนในเดือนต่อไปนะคะที่เราตั้งใจกันไว้ว่าเราจะสามารถมาเรียนออนไซต์ได้ในวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะก็คงจะไม่สามารถให้นักเรียนนะคะมาเรียนได้นะคะที่โรงเรียน ฉะนั้นแล้วการเรียนการสอนนะคะ ก็ยังคงเป็นการเรียนการสอนแบบเรียนอยู่ที่บ้านนะคะ โดยรูปแบบต่างๆเนี่ยทางโรงเรียนก็ ใช้รูปแบบ หลายๆรูปแบบนะคะผสมผสานกันค่ะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ปกครองนะคะที่ช่วยกันแล้วก็คอยดูแลเด็กๆนะคะเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆด้วยนะคะซึ่งคิดว่าเด็กๆคงอยากจะมาเรียนที่โรงเรียนกันแล้วนะคะและที่สำคัญนะคะก็คือบุคลากรคุณครูของเรานะคะที่ ใช้เทคนิคและวิธีการหลากหลายนะคะที่จะช่วยให้การเรียนการสอนในช่วงนี้นะคะดำเนินไปกันอย่างราบรื่นนะคะ
การสอนในรูปแบบแรกนะคะก็คือ on hand ค่ะ ซึ่งการสอนแบบนี้นะคะเราจะใช้ ใบงานหนังสือเรียนแบบฝึกหัดนะคะที่เป็นเอกสาร โดยโรงเรียนจะกำหนดวันที่ให้ผู้ปกครองนะคะมารับใบงานนะคะก็คือในวันจันทร์ของทุกวันนะคะทุกวันจันทร์ เราก็จะแบ่งเป็นช่วงเวลานะคะในการรับใบงานนะคะซึ่งเราก็กำหนดว่าเราไม่อยากให้นำเด็กๆมาด้วยนะคะซึ่งอยากให้ ปลอดภัยจริงๆนะคะ8โมงถึง10โมงก็เป็นช่วงของอนุบาลนะคะ ช่วง10โมงถึงเที่ยงก็จะเป็นช่วงประถม1ถึง3ค่ะ แล้วก็ช่วงบ่ายโมงถึงบ่าย3โมงก็จะเป็นช่วงประถม4ถึง6นะคะ ก็ต้องขอบคุณผู้ปกครองนะคะที่มารับงานนะคะกันอย่าง พร้อมเพรียงครบถ้วนนะคะ ค่ะ การเรียนการสอนด้วยรูปแบบ on air เป็นการเรียนการสอนแบบทางเดียวค่ะผ่านระบบการสื่อสารโดยช่องทางหลักเนี่ยจะส่งสัญญาณมาจากครูผู้สอนต้นทางค่ะจากโรงเรียนวังไกลกังวลซึ่งจะเป็นการเรียนการสอนที่เด็กๆต้องนั่งดูทีวีค่ะ การเรียนการสอนด้วยรูปแบบ on demand ค่ะ ก็จะเป็นการใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะคะในการเรียนการสอน ซึ่งการเรียนการสอนรูปแบบนี้นะคะก็จะใช้โทรศัพท์นะคะหรือไม่ก็แท็บเล็ตนะคะเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการเรียนนะคะ เบื้องต้นเนี่ยโรงเรียนก็ มีการกำหนดให้ตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นนะคะโดยผู้ปกครองนะคะก็จะเข้ามาร่วมในกลุ่มไลน์ทุกชั้นด้วยกันนะคะ คุณครูก็จะคอยสื่อสารนะคะรูปแบบการเรียนการสอนในไลน์กลุ่มด้วยนะคะนอกจากกลุ่มไลน์แล้วเนี่ยก็ยังมี Facebook นะคะที่ ครูใช้เป็นช่องทางในการเรียนนะคะ YouTube นะคะ ตรงนี้นะคะคุณก็จะมีโรงเรียนเราก็จะมีช่องเป็น channel นะคะของโรงเรียนเรานะคะซึ่งคุณครูได้ทำคลิปทำสื่อการเรียนการสอนก็จะไปใส่ลงไปใน channel ของโรงเรียนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่ สามารถที่จะมาเรียนรู้นะคะย้อนหลังหรือเรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ก็คือแอปพลิเคชันของ DLTV นะคะซึ่งหลายบ้านก็ได้โหลดเอาไว้ในสมาร์ทโฟนในแท็บเล็ตของแต่ละคนนะคะเพื่อให้นักเรียน ได้เรียนรู้นะคะ ตรงนี้ก็ต้องฝากผู้ปกครองนะคะว่าให้ช่วยกำกับติดตามนะคะการใช้เครื่องมือนะคะเป็นพี่เลี้ยงคอยแนะนำเด็กๆด้วยนะคะ รูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะซึ่งก็เป็นการเรียนการสอนผ่านระบบ video conference นะคะหรือเป็นระบบที่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตค่ะซึ่งตอนนี้นะคะครูของเรานะคะก็ได้ ใช้ระบบออนไลน์นะคะมาใช้ในการเรียนการสอนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเด็กๆชั้นปโตๆนะคะป.4 ป.5 ป.6 ค่ะคุณครูก็จะใช้ระบบออนไลน์นะคะ ระบบออนไลน์นะคะก็จะเป็นระบบที่ครูกับเด็กเนี่ยสามารถเห็นหน้ากันนะคะเป็นการสื่อสารกัน โดยทางตรงได้นะคะ หรือไม่ก็จะเป็นการใช้ การโทรศัพท์กันในกลุ่มไลน์นะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็ต้อง เป็นไปตามที่คุณครูกำหนดนะคะนัดหมายกันว่าเราจะมีการเรียนการสอนกันช่วงเวลาไหนนะคะ ถึงแม้ว่าเด็กๆไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนนะคะแต่คุณครูและก็โรงเรียนนะคะกำลังเตรียมความพร้อมนะคะสถานที่ห้องเรียนต่างๆซึ่งถ้าเราได้มาเรียนออนไซต์หรือมาเรียนที่โรงเรียนได้เมื่อไหร่นะคะ สถานที่ห้องเรียนของเราพร้อมแล้วนะคะที่จะ ต้อนรับนะคะแล้วก็ให้เด็กๆมาเรียนกันในห้องเรียนมาเรียนกันในโรงเรียนที่ เด็กๆคุ้นเคยนะคะ
สนามเด็กเล่นที่เงียบเหงา
คุณครูยังรอวันที่ได้พบกันนะคะ
แยกกันเราอยู่
รวมหมู่อันตราย
สถานการณ์โควิด
เราคงต้องห่างกันสักพัก
แต่ใจครูไม่หยุดคิดถึงเธอ
ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้นคนทางนี้ยังคิดถึงกัน เหมือนอย่างเดิมไม่เคยเปลี่ยน
Save you in your area.
ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ
ปัจจุบันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ถือเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ ซึ่งกำลังลุกลามไปทั่วทุกภูมิภาคของโลก โดยเชื้อโควิด -19 สามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านการหายใจรับละอองเชื้อโรคที่มาจากการไอ จาม หรือการพูดคุยกับผู้ติดเชื้อ แม้แต่การสัมผัสเชื้อโรคที่อาจจะตกค้างอยู่ในสิ่งของ ก็มีโอกาสที่เชื้อโควิด -19 จะเข้าสู่ร่างกายได้ผ่านปาก จมูก หรือตาเช่นกัน ยิ่งไปกว่านี้ ยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกก็ได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เราสามารถป้องกันเชื้อโควิด -19 ทำได้ง่ายๆ เพียงแค่สวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ต้องพบปะผู้คน หมั่นล้างมือด้วยสบู่ให้ถูกวิธี และหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้า ปาก จมูก และดวงตา เพราะอาจทำให้เชื้อโรคโควิด -19 เข้าสู่ร่างกายได้ ถ้าเป็นไปได้ ควรหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนแออัด และเว้นระยะห่างจากผู้อื่น 1-2 เมตร เพียงแค่นี้ก็สามารถป้องกันเชื้อโควิด -19 ได้แล้ว